Super Attack นี่มาไล่ใช้อันที่เราไม่รู้จักบ้างนะ Evil Explosion ต่อละกันมันต้องชาร์จด้วยนี่นะโอเคเดี๋ยวไล่ใช้ดูครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมมี Super Nova เข้ามาแทนที่ใหม่ต่อไป 5 ดาวแล้ว หมายเลข 40 The Future Warriors นะ เรานักรบแห่งอนาคต ว้าว สุ่มได้โบลี่ เย่โบลี่
Good.
หนังล่าสุด นี่สุดยอด
Anything else would be boring.
โอเค แล้วก็อะไรมาเนี่ย ลามอน โอเค เอาชนะทุกศัตรูนั่นเอง
When it's our first time meeting,
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
I can sense that you have an incredible
โอ้ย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 
What do you say?
นี่แน่เลยบิดเบิร์ด
I want to become stronger. I need to. I can't believe it. How did we miss a fighter like that? One who could measure up to Gohan.
เก่งกันเหลือเกิน เก่งกันเหลือเกิน
Don't underestimate me.
โอเค
And these people?
มันจะเยอะเกินไปแล้ว นะ
Are they looking to spar too?
<laughs> รู้สึกมันมาเยอะเหลือเกิน
Man, this is turning out to be one heck of a day.
โย่
Mother, Gohan, strength! Give me strength!
โอ้ย จะมาอะไรกันเยอะแยะ ลุมกันเยอะจัง นี่ ระเบิดพลัง อ้าว ทีมเราเดี้ยงไปแล้ว
Have a present! Present!
ระเบิดพลังนี่แน่โอ้
I owe you one.
เอ้ย เอ้ย โอ้ย ตามกันจัง เอซูเปอร์ไซย่า2ช่วยด้วย 3 แล้ว โอ้ย
Don't get in my way!
นี่ไง แล้วก็ระเบิดพลัง ซูเปอร์ไซย่า3มาแล้ว โอเค ใช้ได้อยู่
You can fight.
เย่จบไป1ตัว เออ
Have a present!
ใครดี โอ้เยอะไปหมด ทั้ง โอเค ทั้ง เรียบร้อยไป
Can't I change the future?
อีก 1ตัว
Now you've done it.
ใช่ ใช้ช่วยรามอนดีไหม <laughs> เพื่อนเรา ไม่ต้องช่วยแล้วกัน ลุย กดออนกดอนเหรอกดอนกดอนลุย เป็น ไทม์พอย สายตรวจ เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง
Have a present. I owe you one. Man, I can't lose here.
เนี่ยนี่เนี่ย อุ๊ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นะ ตาม โกฮังฟิวเจอร์ โอ้
Too weak for this?
โกฮังฟิวเจอร์ไม่ได้รักเรียนนะ เพราะว่าต้องช่วยโลกกอบกู้จาก หายนะหมายเลข 17 18 ก็จะดูทรงๆแบบ เถื่อนๆนิด ๆโอเย่สวยงาม
This is how it ends.
มีใครมาอีก ชาร์จพลังไว้ก่อน
It's no use. These guys are intense. I have to get serious.
ช้าง อนาคต
It's no use.
กับ โก ฮังอนาคต
These guys are intense.
ลุกขึ้นมา ใหม่
I have to get serious.
โอ้นั่นไงมันมาหาเราเลย โอ้ กันก่อน นั่นไงนั่นไง โอ้เย่ วาร์ปก็หาช้าง นี่นะนี่นะลุย
I won't die.
อ้าว
I will kill you someday!
โบลี่ ไปซะแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเติมพลังก่อน ขอเติมพลัง
You will die.
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เติมพลังเติมพลัง โอเคได้แล้วเติมพลังได้แล้ว โอ้ย ยากขนาดนี้เลยเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาไปกินโอ้โหหลบได้ ใช้อาวุธมันผิดนะนี่แน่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  โอ้ยมันหลบเก่ง นี่แน่นี่แน่โอ้โห
No! No!
โบลี่ไม่เห็นจะเก่งเลยตายตายปล่อยจัง
Get better, all right?
โอ้
Get better, all right?
โอ้ โอ้โห พระเจ้า นี่แน่นี่แน่ ตาม ตาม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  เอาไม่เห็นใครเลย โอเค นี่แหละนี่แหละไม่ให้มันลุก โหแต่กี่ขึ้นช้าเลยพลัง โอ้ย นี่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  โอ้ออก เอาไปกินโดนไหมโอเค ได้อยู่ โอเคเรียบร้อยโกฮัง Ultimate Finish เล่นเอาหอบกันเว้ย ขนาดเวล84นะ เกลังเอสโอ้หมื่น
Wow, there's no way I can match that.
โอเคได้อะไรแปลกๆมาไหมซูเปอร์อุ้ย Super Soul 5ดาว แล้วก็อากาศคิโซ ลองดูสักหน่อย Super Soul เพิ่งเห็น Super Soul 5ดาวครั้งแรกเนี่ย เป็น Super Soul ของโกฮัง แห่งอนาคตนะ เมื่อ เลือดลดลงต่ำกว่า 50% ซึ่งไม่ค่อยนะ มันก็ activate กี Auto Recovery Mode นะ แล้วก็ Reduce Damage Taken ด้วยเหรอ แต่เป็นขนาด M นะ ขนาดกลาง Reduce Damage ก็คือ ลด การความเสียหายจากการโจมตีของศัตรูนั่นเอง Limit Burst Def Up Super Armor ช่วงหนึ่งแต่กี Recovery Speed Recovery Speed Down โอ้ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ากีเราก็ ต้องใช้เยอะเหมือนกัน อันเดิมแหละดีแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมาเก็บ
How you doing?
คุยเครื่องหมายคำถามสีแดง อ๋อ นี่เงื่อนไขคือต้อง จบ quest ชื่อว่า Simian Battlefront นะ ถึงจะคุยกับคนนี้ได้ แล้วมันจะให้รางวัล นี่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคมีของเก็บตรงนี้ช็อกโกแลต ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกัน <laughs> นอนสบายใจอยู่เคียวกะ โอเคเหมือนแลกของนะครับ
Darling.
โอเคเอาไปเลย เกมไม่มีของใช่ไหม โอเคครับยาวไปครับหมายเลข 41 นะ Warrior Annihilation Future Shutter โอเคหมายเลข 16
I will go.
ซาบอนโอเค
Let's see how you do against me.
เอาชนะโกฮัง
You need only watch. I doubt
โอเคลุยเทียนก่อนเลย
assistance in any way. I've seen that trick before.
เออ limit burst ซะเลย
This might not be a fair matchup.
เสียไหม ผลไม
Let's work together.
้
Krillin! Yamcha!
I know. We're gonna show 'em what the martial artists of Earth can do.
I'll tell you one thing. There's nothing more reassuring than fighting alongside former rivals.
วาร์ป โอ้
Pathetic!
โดนหย่ำฉา คำไม่ฮะไม่ฮะเหรอ เกเปลี่ยน ซุปเปอร์ไซย่า3นี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยโอเคโอ้โหแก่งขึ้นเยอะ หลบเหรอ
Bad. But the real battle has just begun.
ยำฉา
Damn it!
ลายแรกจบ ไป
Can't keep up in this battle.
กุลิน
I've gotten stronger, too. I won't go down so easy. That was close. I thought it was done for.
โอ้ย เอามั่งนี่แน่
This isn't good. I can't believe I'm being pressured.
คูลิลิน
But it's not like I'll give up yet.
เป็นคู่หูเราตอนนี้ แต่เรา
Not going down.
มาสู้ ซะ
I'm used to this
เกเทียนเทชินัง
kind of pressure.
เหมือนใช้ท่า โอเค
Saiyan.
ลุยเลย
It won't be like before.
จบไหม โอเคไปต่อประตูวาร์ป โอเคครับเมืองตะวันตกรอบนอก มีใครมา
Hurry up and come at me.
เวจิต้า กับปิกโกโล ซาบอนเหวี่ยงบิกาโลอยู่
What's that? Where's that power coming from? What happened?
นี่นะ
Now we're talking. This is starting to get interesting.
อ้าวกดยังไงอ่ะกดไม่ติด LX
This is payback for all the Namekians you killed!
LX ก็กดไปแล้วนะ
Try me, Green Man. Oh, surprising. You're a lot stronger than I expected.
อ๋อ วาร์ปมันวาร์ปใส่เราก่อน โอ้ โอเค
This opponent
สบอนเหวี่ยงอย่างเดียวเลย
isn't so ordinary.
คูเบจิต้าทำท่าอยู่
What?
โอเค เข้าได้ละ
I am being pushed? How is this possible?
ลุย เรียบร้อยเบจิต้า
Come on! This is pathetic!
ตัวห้าง วาร์ปนี่นะ มีคนมาช่วยเว้ย
Gohan. So you are alive.
หมายเลข 17 กับหมายเลข8
I'm not going to let you get away. I'll destroy you with all I've got.
You look upset, 18. Are you annoyed at losing the computer game?
วาร์ป
<sighs> Shut up!
ลุย โอเคช้าซะหน่อย ระหว่างคนอื่น โอเค ใช้ท่าซุปเปอร์โนวาบ้าง ท่าที่แบบว่าเรามาใส่จะอยากจะลองนี่ก็
You're
จบเลย
not bad.
Evil Explosion ยังไม่ได้ลองใช้เลย
This is the end for you both!
ไหน
I'll finish you off!
ครั้ง โอเค
What? You're still alive, Trunks? I have to hand it to you. You're a genius at looking at
นี่ Evil Explosion
Can I just kill him already? He's starting to bother me.
We'll lose something here anyway.
คือต้องไป รับระยะประชิดอ่ะ
Sure, why not? Go ahead, 18.
ไม่ค่อยดีอะ Evil Explosion ระยะสั้นเกิน เดี๋ยวขอไปเข้าไปทำก่อน เข้าไปทำใกล้ๆ แล้วใช้ท่าอีกทีหนึ่ง มันไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยเว้ย นี่แน่ นี่แน่ ก็คือต้องระยะประชิดแล้วก็ใช้ แต่ก็ไม่ได้แรงมาก แต่ก็ ถ้าใช้คล่องๆก็ดีนะ มันต่อเนื่องดี แต่ต้องระยะประชิด โอเค เปลี่ยน <laughs> ไม่ work
Your training's really paying off, so keep at it.
ยำชาเบสบอล ชุดเบสบอลของยำชา ว้าว น่าใส่Burning Attack Super Attack skill มาใหม่ฮะ แต่เป็นส่วนขา นี่ โอ้ ก็สวยดีนะ ขาวเขียว แต่มีส่วนแค่ส่วนขา ส่วนตัวไม่มี โอเค ไล่ไปฮะ ลองใช้ไอ้ท่าใหม่ๆบ้างParalyze Beam Evil Eye โอเค ไล่ไปเลยนะครับ เพราะผมเคยใช้บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ใช้บ่อยๆไง ก็อยากลองใช้บ่อยๆนะ โอเค แล้วดูได้ว่ามันจะชินมือไหม Light Genet ไล่ไปเลยฮะ ช่วง Parallel Quest 5 ดาวนะ หมายเลข 42 Artificial Warriors นะ เรานักรบ ปัญญาประดิษฐ์ <laughs> สุ่มได้ซาตาน ลองดูฮะ
<laughs>
เออคิว
I'll give you some real training.
เจโบแจ็ค ว้าว
Why don't we cause some more?
อ๋อ นี่ไง Android หมายเลข 16 17 18 นั่นเองฮะ ถึงได้ตั้งชื่อ quest แบบนั้น
I'll give you the spotlight for this battle.
อ้าว แต่เริ่มที่เซลล์
Do your best.
ตั้งแรก เซลล์จูเนียร์มา อุ้ย
<laughs> Looks like you're not bad.
Limit Burst เลย นี่แน่
<laughs>
วาร์ปใส่นี่นะ ลุย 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 โอเค ซูเปอร์ไซย่า ขั้น2ดีขึ้นหน่อยครับ พอถ้ายังไม่แปลงร่างนี่รู้สึก
A Saiyan.
ไม่ไหวเลย โอ
Excellent.
้
I felt like
ระเบิดพลังนี่นะ ลุมเหรอ เอาไปกิน จบไปหนึ่งตัว ถ้าไลท์เจเน็ตใช่ลองดู
You didn't even need me.
โอ้ย
That's
โอ้ยเฮอร์คิวเราตายซะแล้ว
a turning trick you here.
Limit Burst นี่นะ
Your power has vanished
ไหนไลท์เกเน็ต
which means I'm really going to enjoy making it my own.
ไลท์เกเน็ต ไม่ค่อยดีอะไลท์เกเน็ต อ๋อ แต่มันทำให้เราเร็วขึ้นนะ โอเคผ่านนะ อันนี้ไม่ไหว skill Light Grenade นี้ ไม่ต้องชุบนะสตรงสตาร์ไม่ต้องมี นี่ไง มันมัดติดยากจริง บางทีนะ เหมือนต้องคันโยกมันต้องตรงไปในทาง หรือว่าตอนระยะต้องพอสมควรด้วยหรือเปล่า
A fair effort, I suppose.
โอเค เรียบร้อย
I need more time. I need more life essence.
อ๋อ ยังมีเซลจูเนียร์อยู่อีก โอเค ลุย เรียบร้อย มีใครอีกไหม <laughs> สตาร์ตื่นขึ้นมา จากการชุบโปรแจกไปช่วยชุบมั้ง
Well, I'll think of it as some kind of game.
โอเค หมายเลข 16
You look upset, 18.
มา
Are you annoyed at losing the computer game?
โอ้ย
Shut up!
หมายเลข18โอ้ย โอ้ย
What a surprise. You're not bad at all.
นี่ หมายเลข17ตามโอเค
What a surprise.
นี่แน่
I didn't expect someone to be this strong.
โอเค อุ้ยแต่หมายเลข17ก็จะเดี้ยงแล้วนี่มา จากการใช้ท่า นี่แน่ นี่แน่ แต่มันก็ เพราะเราไม่ได้มี attribute basic ไง basic attack มันเลยไม่แรง
This power of yours.
แต่ ต้องชาร์จ
It was not in my analysis.
แล้วใช้ Ultimate Attack Supernova
Oh, you're not bad.
Damage sustained.
Supernova เอาไปกิน
System still functional.
อู้เดียง
What a surprise. I didn't expect you to get this far.
ง่ายดี นะ ว่าแจกตายซะเลย
Together!
หมายเลข16
Would you get it together?
ชาร์จชาร์จ ชาร์จ
Would you get it together?
แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่า3เพื่อนเราเดี้ยงหมดแล้ว
You cheater!
มาลุย ลุยเดียว
Strong opponent indeed. My analysis was insufficient.
ใช้พลังแบบนี้นะนี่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 นะ ระเบิดพลังเรียบร้อยเลย
Part ways.
ใครมา
You little idiots are going to need to be taught a lesson.
เซล ร่างสมบูรณ์
Yeah, that wasn't so bad, I guess. But could you do me a favor and try to punch it up a bit?
นั่นไงมัน เหลือเราคนเดียว มันก็เลยเอ้ย
Now then, let's play a little game.
โอ้ย หมายเลข 17มาอีก
You do know that I'm not serious at all, right?
โอ้ หมายเลข 18ด้วย
If you want to run, then run.
16 อีก
We're not interested in fighting a coward.
นี่แน่ระเบิด พลัง ลุมเยอะระเบิดพลังนี่กระเด็น
What? How? Not bad.
เขาไม่ฮะไม่ฮะ
Not bad at all. Power.
โอ้ นี่นะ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  การเก่งนะนี่
I
ทุบ
believe this.
ตัว
Even with all my perfect power, I should be able to beat you easily.
นี่ ตายไปซะ ไม่ยอมตายเหรอ
No, this isn't possible.
เรียบร้อยเซล
My perfect form should be invincible.
อู้ ระเบิดพลัง
Can't stand losing like this.
นี่จัดการโอ้โห หมายเลข17จะตามเซลไปแล้วใช่ไหม วาร์ปเรียบร้อยหมายเลข17
What's going on? That's impossible!
We were supposed to be invincible.
อมตะ ไม่อมตะแล้ว มา แอนดอ10หมายเลข18มา อันนี้คงเป็นฟิวเจอร์นะหรือเปล่า หมายเลข18แต่จริงหมายเลขแรกๆมันก็กึ่งๆลายนิดหน่อย ตอนนี้มาเป็นภรรยา ของกุริลิน โอ้ โอ้ นี่ระเบิด ไป ไหม ขอชาร์จพลังก่อน ระเบิดนี่ โอ้ย โอ้ย อย่า โอ้ยดูมันใช้ท่าเติมพลังก่อน วาร์ปมั่งนี่ เอาไป เอาไหมฮะไหมฮะ เขา นี่ นี่จบไหมไม่จบ เหลือโอเคเรียบร้อย
No way. I can't just leave you.
หมายเลข 18 ต่อ ชาร์จพลัง เข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้ยมันยิงพลังใส่ โอ้ย ยิงพลังใส่บ้าง โอเค ติดจันแล้ว ลุยสองที โอ้ทีสองไม่ค่อยจะโดนนะเพราะว่ามันหลบได้แล้วหอบเลย วาร์ป นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อาม ยิงพลังใส่ วาร์ป โอเค ultimate finish โอ้หอบ โอ้ 13,000
Power!
คะแนนเริ่มสูงขึ้นนะเป็นแรงแซดด้วย ยอด โอเค